สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Big 8 วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดพิเศษมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกับตำนานอีกหนึ่งคันที่กลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง นั่นก็คือ Yamaha RX 100 เวอร์ชันปี 2025 ที่ยังคงความคลาสสิกแต่ปรับโฉมให้ทันสมัยยิ่งขึ้น และแน่นอนเราจะพาทุกคนไปรู้จักสเปค ฟีเจอร์การขับขี่รวมถึงราคาวางจำหน่ายในประเทศไทย พร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นที่ดีไซน์ภายนอก Yamaha RX 100 2025 ยังคงรูปแบบอันเป็นเอกลักษณ์ของ RX 100 ในยุค 80S กับถังน้ำมันที่โค้งมนรับกับตัวถัง ท่อไอเสียทรงตรงแบบคลาสสิกไฟหน้าทรงกลมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือไฟเลดทั้งชุดไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายและไฟเลี้ยวทำให้ปลอดภัยในการขับขี่เวลากลางคืนมากขึ้น บังโคลนหน้าหลังเป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปเพิ่มความแข็งแรง ไม่เป็นสนิมท่อไอเสียเคลือบนิกเกิลเงางามกันความร้อนและทนต่อการกัดกร่อน ส่วนล้อแม็กเป็นแบบซี่ลวดหนาพร้อมยางแบบ tubeless โดยขนาดยางหน้าจะเป็น 2.75 ถึง 18 และยางหลัง 3.00 ถึง 18 ให้ความรู้สึกนุ่มนวลแต่เกาะถนนดี มาต่อกันที่เครื่องยนต์ Yamaha RX 100 2025 ยังคงความเป็น 2 จังหวะ 100 cc ระบบจ่ายน้ำมันแบบคาร์บูเรเตอร์ แต่ปรับจูนใหม่ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 พร้อมระบบ Recoil Start และสตาร์ทไฟฟ้า Electric Start เพิ่มความสะดวกให้คนรุ่นใหม่ไม่ต้องใช้แรงมาก น้ำหนักเครื่องยนต์อยู่ที่ 12 กิโลกรัม จ่ายเชื้อเพลิงด้วยคาบูมิคุนี่ VM 26 ให้การเผาไหม้ที่สมบูรณ์ตัวเลขแรงม้าอยู่ที่ 12.5 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 10.5 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาทีเกียร์ 5 สปีดพร้อมคลัตช์เปียกแบบหลายแผ่นส่งกำลังได้อย่างนุ่มนวล การจัดวางเฟรมเป็นแบบ diamond frame เหล็กถักแข็งแรงรองรับการขับขี่ได้ดีทั้งถนนเรียบและทางขรุขระ ช่วงหน้าเป็นโช้คอัพแบบ telescopic ขนาดแกน 33 มิลลิเมตร ระยะยุบ 120 มิลลิเมตร ช่วงหลังเป็นโช้คคู่ปรับ preload ได้ 5 ระดับให้การทรงตัวมั่นคงเบรกหน้าดิสเบรกขนาด 260 มิลลิเมตร พร้อมปั๊มเบรก 2 pot เบรกหลังดรัมเบรกขนาด 110 มิลลิเมตร ให้น้ำหนักเบาแต่เบรกได้ทันใจ มิติรถความยาว 1,940 มิลลิเมตร ความกว้าง 745 มิลลิเมตร ความสูง 1,075 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 1,255 มิลลิเมตร ความสูงเบาะจากพื้น 790 มิลลิเมตร น้ำหนักรถสุทธิ 105 กิโลกรัม ความจุถังน้ำมัน 12 ลิตร พร้อมถังน้ำมันสำรอง 2.5 ลิตร เมื่อนำไปเติมน้ำมัน E10 จะขับได้ระยะทางเฉลี่ย 35 กิโลเมตรต่อลิตร ทำให้สามารถขับขี่ได้กว่า 400 กิโลเมตรต่อถัง การขับขี่จริง Yamaha RX 100 2025 ให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่ควบคุมง่าย ชุดแฮนด์เป็นแบบ straight bar ให้ท่าทางการขับขี่ที่ผ่อนคลาย เหมาะกับการขี่ในเมืองและออกทริปใกล้ๆเครื่องยนต์ตอบสนองดีตั้งแต่รอบต่ำถึงกลาง แต่ข้อสังเกตก็คือน้ำหนักอาจจะมากกว่า RX 100 รุ่นดั้งเดิมเมื่อเปรียบน้ำหนักตัวรถที่ 95 กิโลกรัม แต่เมื่อเทียบกับออปชันที่เพิ่มเข้ามาถือว่าคุ้มค่า ฟีเจอร์เด่นๆ ที่น่าสนใจได้แก่ระบบสตาร์ทไฟฟ้าไฟ LED รอบคันช่องเก็บของใต้เบาะมีขนาดพอเหมาะสำหรับใส่เอกสารเล็กๆ หรือถุงมือแผงหน้าปัดเป็นดิจิทัลผสมอนาล็อก แสดงความเร็วรอบเครื่องสถานะสัญญาณไฟเลี้ยวและระดับน้ำมันแบบแยกเกจแฮนด์และก้านเบรกเป็นอลูมิเนียม CNC เพิ่มความแข็งแรงทนทานรับแรงสั่นสะเทือนได้ดี สำหรับสีที่จำหน่ายในปี 2025 จะมีทั้งหมด 4 เฉดสีคลาสสิกร่วมสมัยคือแดงทูโทนดำ น้ำเงินทูโทนขาว ดำเงา และเงินด้านพร้อมกราฟิก RX 100 ที่ออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงความวินเทจไว้ได้เป็นอย่างดี มาถึงราคาจำหน่ายในประเทศไทย Yamaha RX 100 2025 เปิดราคาอยู่ที่ 139,000 บาทพร้อมรับประกันอะไหล่แท้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร มีศูนย์บริการทั่วประเทศหากใครสั่งจองล่วงหน้าภายในเดือนแรกจะได้รับของแต่งพิเศษเป็นฝาครอบถังน้ำมันอลูมิเนียมแกะสลักลาย RX 100 และผ้าคลุมรถลายเฉพาะรุ่น สรุปแล้ว Yamaha RX 100 2025 เป็นรถคลาสสิกในตำนานที่ถูกปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ของรุ่นดั้งเดิมไว้อย่างครบถ้วน เหมาะทั้งคนที่ชื่นชอบความวินเทจและคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ขับง่าย สะดวกสบายฟังก์ชันครบครันในราคาที่ไม่แพงเกินไปเพียง 139,000 บาทเท่านั้น ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Big 8 เพื่อไม่พลาดข้อมูลและวิวัฒนาการรถรุ่นใหม่ๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ